หวัดดีเจ้าหมาน้อย เจ้าคงหิวมากสินะ เดี๋ยวข้าให้ไก่สักชิ้นหนึ่งก็ได้นะ รอแป๊บเดียวนะเจ้าหมาน้อย เดี๋ยวข้าตรวจกระเป๋าของฉันก่อนนี่ไง ไก่เนื้อสดๆเลยมากินเร็ว อร่อยไหมล่ะเจ้าตูบ เอาเป็นว่าข้าขอตั้งชื่อเจ้าว่าเจ้าตูบก็แล้วกันนะ อิ่มท้องไหมล่ะ ถ้าไม่อิ่มก็ร้องออกมาได้นะ เดี๋ยวข้าจะให้อีกชิ้นหนึ่ง เอาเดี๋ยวนะ ทำไมเจ้าตูบน้อยกินไม่หมดล่ะ ข้าอุตส่าห์ให้ไปแล้วนะ ทำไมเจ้ากินไม่หมดกัน นิสัยไม่ดีเลยเจ้าตูบ เดี๋ยวฉันตั้งชื่อว่าไอ้เจ้าตูบก็ได้นะ เอ้า เจ้ากินแล้วเหรอ สงสัยว่าเมื่อกี้ฉันคงตาลายก็แล้วกันนะ เอาเป็นว่าเจ้ากินหมดแล้วเนาะ ข้าไม่ขาดทุนเนาะ ฉันตั้งชื่อว่าเจ้าตูบนะ ไม่ใช่เจ้าตูบนะ โอเคไหม ถ้าเจ้าปฏิบัติดีกับข้านะ ถ้าเจ้าไม่ปฏิบัติดีกับข้า เดี๋ยวข้าจะตั้งชื่อว่าเจ้าตูบก็แล้วกันนะ โอเคนะ สัญญา สัญญาก็คือสัญญานะเจ้าตูบ <laughs> ฟังให้ดีนะ ถ้าเจ้าปฏิบัติตนดี เจ้าคงชื่อตูบ แต่ถ้าเจ้าปฏิบัติตนไม่ดี เจ้าชื่อตูบนะ เอาล่ะ ฉันไปก่อนล่ะ ถ้าฉันมีเวลาว่างเดี๋ยวฉันค่อยมาเยี่ยมเธอนะเจ้าตูบ ฉันไปก่อนล่ะ ลาก่อน ไปแล้วล่ะ บายบาย ฉันก็เกือบขาดทุนไปเลยนะเนี่ย ดูสิเจ้าหมานะ ฮะ เฮีย หมาหายตัว โอ้ มาเดี๋ยวฉันจัดการเอง เจ้า เมื่อกี้อายากะบอกให้เจ้าทำอะไร เจ้าไปรอตรงนั้นใช่ไหม เดี๋ยวเขาค่อยกลับมาเยี่ยมเอง ทำไมเจ้าไม่กลับไป มาเดี๋ยวฉันพากลับไปให้อะ เดินตามฉันมานะเจ้าตูบ เดินตามมา ถ้ามึงไม่เดินตามมึงตีตูดตายแน่
เสียงคาซึฮะนั่นเหรอ
<laughs> เดินตามมาอย่ามาคลุกคลิกตรงนั้นเลยโอ้มันพื้อ
เหมือน มันด่าหมานี่
โอ้
ฉันขอนอนต่อก็แล้วกัน
มานี่ ดูยังไม่ตามมาอีกโหโห ตามที่อายากาบอกเลย ให้เรียกว่าเจ้าตูดีกว่านะ มา อย่ามาขออาหารเขาอีก มึงนอนอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องบ้าอะไร เข้าใจไหมมึงนอนอยู่ตรงนี้นะ ฉันขออนุญาตเรียกว่าเจ้าตูก็ได้นะ เพราะว่าแกไม่ปฏิบัติตามที่อายากะบอก ฉันไปฟ้องอายากะแล้ว ฉันต้องขอมาดูแลเจ้าหมานี่แท้ มันตามมาทำไมเนี่ย มึงอย่าตามมานะ มึงไม่ได้ยินที่อีกสองคนนั่นบอกเหรอกูไปแล้วหมาผีสิงนี่กูไม่อยู่แล้วกูไปดูมันแล้วเฮ้ยเกือบตกไอ้เวทไอ้เวทไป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 มันไม่น่าจะตามกูมาอีกใช่ไหมไปไหนไปดูซิไปดูซิไปดูซิ โอเคมันนั่งอยู่อ่าฮะ แต่ยังไงก็นะ กูกลัวหมานี่เว้ย เห็นเมื่อกี้อายากะบอกว่ามันหายตัวได้อะ ดูสีหน้ามันดูมัน
ฮูฮีฮูฮีมาได้เลยเฮโซเบกูจะเด
ดูมันยิ้มยิ้มหลอนเลย ยิ้มมาหลอนเลยกู
หัวมึง
เอ๊ะ หลอนแล้วกู
เอ้ยน้องเบ้าอย่าวิ่งให้แรงพี่เบ้ากี่ลับเด้
ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ใครก็ได้ช่วยกูด้วยหมาผีสิงมันอยู่แถวนี้ด้วย
รอเดี๋ยวเมื่อกี้ใครวิ่งวะเอ้ยนั่นมันเฮ้ย
หมาล่องหน
เฮียแล้วมันนั่น
ช่วยด้วย
เอาเฮ้ยมาจากไหนมัน
ไอ้เหี้ย ใครก็ได้ช่วยกู
เดอะเป็ดเลยอ่ะพี่
กูไม่อยู่แล้วที่นี่มีหมาผีสิงด้วยหมาล่องหน
ตะโกนว่ามีหมาผีสิงด้วยไหน
ทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมมีหมาผีสิงมันพูดได้แล้วก็มันจะไล่ตามตูดกูด้ว
น้องเบ้ามันใจพาแต่เลย เอาจริงดิมันไม่มีหมาผีสิงจะมาพูดได้แบบนั้นหรอที่เมืองอินาซึมะอ่ะ
ย นั่นมาเสียงเฮโซนี่
ใจก็เสียงเฮโซยังเมื่อกี้
โวยวายอะไรกันเห็นบอกว่ามีหมาผีสิงด้วย นั่นไปบอกคุโจก็แล้วกันนะ โอเค คุโจอยู่ไหนกันนะ
นี่ไม่ใช่สถานที่เที่ยวเนาะ
น่าจะอยู่ใน
ฉันอยู่ในนี้ไง
นี้แหละ
โนบุ
ฉันหนีมา
โอเค
พูดได้แล้วก็ตามตุยตูดกูอยู่ว้ายก็ได้อยู่ด้วย
มึงมาได้ไงเนาะ พี่ชายเห็นอะไรเหรอเห็นวิ่งเร็วจัง
ตอนนี้พี่ไม่มีเวลาอธิบายพี่ขอวิ่งก่อนมา จะกันไหนก็ทำต้องวิ่งให้สุดชีวิต
เดี๋ยวแม่นี่ไม่ใช่ใคร เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ผีนั่นมันมาจากไหนวะแล้วมันวิ่งอะไรอยู่เนี่ยมันวิ่งหาอะไรเนี่ยโอ้ยหรือว่ามันวิ่งหนีอะไรกันอยู่วะ
ฉันจะบอกอะไรให้ที่อินาซึมะมันมีหมาพูดได้แล้วก็ตามตุยตูดอยู่ เดี๋ยวไอ้ วิ่งมาตามไหนวะ
ไป
มันยังตามกูมาอีกไหมวะ
ก็ที่เสียงมันเป็นที่อะไรวะ
กูวิ่งมาถึงวัดทัตสึมิแล้วเนี่ย
เนี่ย
วันนี้แดดส่งดีจังเลยนะ
ฉันเหนื่อย ขอ
เสียงใครวะนะ
อย่า จับฉัน
ฉัน
เหนื่อยมากเลย
ไปจะได้มันจะอยู่เฉยๆทำไม
โอ้ขอโทษฉันกำลังนับกดอยู่
โกโร่มีเสียงอะไรนั่นเหรอ
ไม่เหมือนกับวันนี้เลยแดดส่งดีแต่มีเสียงโวเวโวยวายน่ารำคาญตั้งแต่เช้าเลยแฮะ
ไหนช่วยไปเคลียร์หน่อยสิ หรือว่าเป็นเสียงของคนคนนั้นที่ฉันได้
มันมีหมา
ไหน
ยิน
พูดได้แล้วก็เปรต
ไปดูหน่อยสิ
โกโร่
โอ้ท่านโกโลพอดีว่ามันมีเด็ก
ฮะ หายไปไหนกัน คุณไม่ต้องจำเป็นอธิบายแล้วฉันขอไปหาคนคนนั้นที่เมื่อกี้ที่ฉันได้ยินเสียงอะนะ
มัน
อยู่ไหนกันนะ ไหนขอไปดูหน่อย ฉันต้องขึ้นทางนี้ขึ้นยากจังเลยแฮกไหนโอ้ยติดหัว <laughs> โอ้ยติดหัวติดหัวโอ้ ฮะ ขอโทษนะพอดีว่าเห็นเด็กผมสีแดงแดงดำดำไหมอ่ะ
เมื่อกี้ผมก็เห็นนะเห็นไปกับไอ้ผีนั่นน่ะไอ้ผีที่หยาบคายนั่นน่ะไปทางนู้นน่ะ
แบบนั้นอ่ะ Thank you ขอบคุณ
นั่นสินะคงไปทางนี้สินะ ไหนขอตรงไปก่อนสิ เดี๋ยวค่อยตาม ไปถามคนแถวนั้น นั่นไงนั่นไง พอดีว่าเห็นไอ้คนคนนั้นไอ้เด็กคนนั้นไหมก็พอเห็นอยู่นะไปทางนั้นไปตรงๆไปเลยนะ ขอบคุณ thank you เหนื่อยมากเลย จะวิ่งไปหามัน คงเป็นเฮโซสินะ พอมีน้ำดื่มไหมเนี่ย อีเวน ต้องเดินสินะ วิ่งต่อ พอดีว่าเห็นคนคนนั้น นั่นน่ะอ๋อพอดีว่าน่าจะกลับไปที่อินาซึมะแล้วเลยเห็นไปทางเรืออ๋อน่าจะกลับไป อุตส่าห์วิ่งมาทางไกล
เราว่าที่โกโร่ไม่ไปอินาซึมะ
ขอบคุณมาก
ก็น่าจะไม่อยากเจอยาเอะสินะ
น่าจะกลับไปแล้วแหละนะ ก็จบกันไปแล้วนะเกี่ยวกับการ์ตูนสั้นเรื่องเฮโซโดนหมาพูดได้งับตูดนะ ก็จบกันเพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะบ๊ายบาย